สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเขมรัตน์สุธรรมวาทครับ คลิปวิดีโอประกอบคอลัมน์ Enduro Tip Off โดยนิตยสาร Riding สาระเพื่อความสะใจของทุกท่านครับ เรียกว่าเป็นความต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับการฝึกในครั้งนี้ก็คือ อย่างครั้งที่แล้วนะครับ เราฝึกที่จะควบคุมเบรกหลัง โดยการที่เราเบรกหลังแล้วก็เตะไพลอน หรือเตะยางอะไรก็ได้ที่เราหาได้นะครับ เป็นฝึกการฝึกความแม่นยำแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะเอาความแม่นยำแล้วก็น้ำหนักเบรกในครั้งนั้นน่ะมาประยุกต์ใช้กับการเลี้ยวแบบยูเทิร์นนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากสำหรับการเลี้ยวในวงแคบนะครับ การเลี้ยวด้วยการใช้เบรกหลังช่วยเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถเลี้ยวได้ด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อเอามาประสานกับการทรงตัวที่ดีนะครับ พร้อมกับเปิดคันเร่งรับช่วงต่อจากการเบรกแล้วเนี่ย มันจะทำให้กลายเป็นวงเลี้ยวที่ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ smooth นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การฝึกครับ การเลี้ยวด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยแต่ละคนจะถนัดไม่เหมือนกันนะครับ ด้านไหนที่เราไม่ถนัดก็ฝึกเยอะหน่อย รายละเอียดในการฝึกครั้งนี้นะครับ มีอยู่ในนิตยสาร Riding ครับ ฉบับที่ สองสี่สาม ครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉบับส่งท้ายปีเก่าครับ แล้วพบกันใหม่ในปีหน้า สวัสดีครับ